สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live ครับผม
สวัสดีค่ะ ไออารยาค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องบอกว่า มันคือปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง และเป็นตอนพิเศษที่เราอยากวิเคราะห์ให้แฟนๆ ช่องเราฟังโดยเฉพาะ
ใช่เลยครับอารยา เรื่องแรกคือข่าวที่ร้อนที่สุด การเคลื่อนไหวของเอ ศุภชัยศรีวิจิตรที่มีต่อน้องต้นข้าวสุปรียาครับ
โอ้โห เหตุการณ์ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตวันที่ 17 ตุลาคม ในงานของพี่เอเองแท้ๆ ตอนที่น้องต้นข้าวร้องเพลงจบ
พี่เอ ศุภชัย นักปั้นมือทอง ผู้สร้างซุปเปอร์สตาร์มาทั้งวงการลุกขึ้นแล้วเดินขึ้นเวทีไปคว้าไมค์พูดเองเลยครับ
และคำพูดที่พี่เอพูดออกมา มันคือคำยืนยันที่ยิ่งใหญ่กว่ารางวัลไหนเลยค่ะ พี่เอบอกว่า แม่เอขอบคุณลูกต้นข้าวมากนะคะ แม่เอก็เป็นคนหนึ่งคนที่รักลูกต้นข้าวเหมือนกัน ลูก 13 ปีเองเหรอ ทำไมหนูเก่งขนาดนี้ล่ะคะ ลูกกินแผ่นเสียงเข้าไปเหรอ
ลูกกินแผ่นเสียงเข้าไปเหรอ โอ้โห อารยาครับ นี่คือคำชมที่มาจากใจนักปั้นเบอร์หนึ่งของไทย ที่มีต่อเด็กอายุ 13 ที่สู้มาด้วยตัวเองครับ
มันแสดงให้เห็นว่าของจริงยังไงก็คือของจริงค่ะ และที่น่าชื่นชมคือความนอบน้อมของน้อง นี่แหละค่ะ เด็กที่มีดีทั้งเสียง และหัวใจที่สวยงามจริง ๆ
GrammyGold และช่อง one31 ก็ไม่รอช้า
เคลื่อนไหวใหญ่คืนกำไรให้แฟน ๆ ครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการประกาศสงครามความสุข ส่งท้ายปี 2568 ค่ะ
นี่คือข่าวที่สองครับพี่น้อง มหกรรมคอนเสิร์ตดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ ชมฟรี 4 จังหวัดครับ พร้อมแล้วที่จะออกไปมอบความสุขความสนุกให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กับมหกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ จากรายการประกวดร้องเพลงเรตติ้งอันดับหนึ่งในงาน ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ งานนี้พร้อมยกทัพเหล่านักแสดงและศิลปินจากช่อง one31 ศิลปินจาก GrammyGold และเหล่าบรรดาแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน ที่ใครหลาย ๆ คนคิดถึง ไปเจอกันได้อย่างแน่นอนครับ ขอย้ำนะครับว่า ชมฟรีกันแบบเต็มอิ่ม ทั้ง 4 สถานที่ใน 4 จังหวัดตลอด 4 สัปดาห์เต็ม เริ่มต้นกันที่จังหวัดชลบุรี ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดนินจาอมตะ พบกับลำยองหนองหินห่าว ออลลี่ตติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ต้นข้าวสุปริยา แอมชนทิชา เพชรคทาวุฒิ นัทมาลิสา แฟรงค์และไอรีน จากเซลวิเวอร์ ต่อกันที่จังหวัดปทุมธานี วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดชัชวาล พบกับหญิงลีศรีจุมพล ออลลี่ตติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ต้นข้าวสุปริยา กีตาร์นิพาพร เป้วีรศักดิ์ นัทมาลิสา แฟรงค์และดีดี้จากเซลวิเวอร์ ไปกันต่อที่จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดเซฟวัน พบกับไผ่พงศธร ออลลี่ตติยา อิสอิสรพงษ์ต้นข้าวสุปริยา ขิมพิชชาพร นนชานนท์ นัทมาลิสา แฟรงค์และเนสจากเซลวิเวอร์ และปิดท้ายกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาท่าเรือ พบกับ นิวคันทรี ออลลี่ตติยา อิสอิสระพงษ์ต้นข้าวสุปริยา เพชรคทาวุฒิ แบมผิดชานิน นัทมาลิสา อีดี้จากเซลวิเวอร์ เท่านั้นยังไม่พอครับ นอกจากคอนเสิร์ตแล้ว ภายในงานยังมีบูธกิจกรรม และการจำหน่ายสินค้ามากมายจากผู้สนับสนุน พร้อมให้คุณได้ลุ้นเป็นผู้หมุนวงล้อ รับเงินกลับบ้านไปด้วย และที่พิเศษสุดๆ กับการประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัล สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ เรียกได้ว่าเป็นการยกรายการดวลเพลงชิงทุน ไปไว้ตรงหน้าคุณกันเลยทีเดียวครับ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วพบกันกับงาน ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บนะครับ
และนี่คือบทวิเคราะห์พิเศษที่บ่าวโจ้ดีไซน์อยากจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพค่ะทำไมสองเรื่องนี้ถึงพิเศษสำหรับเราคะบ่าวโจ้
เพราะนี่ไม่ใช่แค่สองข่าวที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ สาวอารยา แต่นี่คือกรณีศึกษาของความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ เรื่องแรก พี่เอสุปชัย คือการยอมรับคือ validation จากเบอร์หนึ่งของวงการ ส่วนเรื่องที่สองคอนเสิร์ตใหญ่คือการยืนยันคือ confirmation และการยืนยันที่ชัดที่สุดก็คือ line up ศิลปินในคอนเสิร์ตนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใน line up นี้มี 4 ทหารเสือ ผู้คุมเวทีที่จะไปทุกที่ คือออลลี่ตติยา นัทมาลิสา แฟรงค์พคาชน และคนที่ 4 ก็คือต้นข้าวสุปริยานี่แหละครับ
การที่น้องได้ยืนพื้นทุกเวที นี่คือการตอกย้ำว่าช่องดันสุดตัว และน้องคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จจากรายการนี้อย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่พิเศษที่เราได้เห็นครับ มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจากของจริงที่ชื่อต้นข้าวสุปรียาครับ
สุดยอดการวิเคราะห์ค่ะ
ที่ผมขอยกให้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทัวร์นี้ วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน ที่ตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมาครับ
โคราชเซฟวัน ใครครับเบ่าโจ้
ไผ่พงศธรครับพี่น้อง
นี่มันสงครามเพลงชัดๆ เอาไผ่พงศธรไปลงโคราชที่ตลาดเซฟวัน
นี่คือการเอาราชาลูกทุ่งกลับไปเหยียบถิ่น ผมบอกตรงนี้เลยนะ ตลาดแตกแน่นอน ใครจะไปงานนี้ต้องไปจองที่ตั้งแต่4โมงเย็นครับ เห็นไหมครับ 4 จังหวัด 4 รสชาติ แต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมบอกว่านี่คือการเปลี่ยนเกม คือการยกรายการดวลเพลงชิงทุนไปไว้ตรงหน้าคุณครับ
ใช่ค่ะ เขาเปิดประกวดร้องเพลง ชิงเงินรางวัลหน้าเวทีเลย นี่มันคือออดิชั่นเคลื่อนที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นโอกาสทองสำหรับคนมีฝันที่มาหาคุณถึงหน้าบ้าน
ปักหมุดรอไว้เลยอ้อและมีประกาศพิเศษครับอารยา
อะไรคะบ่าวโจ
โดยเฉพาะวันที่ 22 พฤศจิกายน ที่ตลาดเซฟวัน นครราชสีมา งานที่ไผ่พงศธรมานั่นแหละครับ งานนี้บ่าวโจ้ดีไซน์และเพื่อนๆ จะเดินทางไปรับชมด้วยตัวเองครับ
จริงเหรอคะ ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวสุปรียาด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ เราจะไปมอบของขวัญพิเศษให้กับน้องต้นข้าวสุปริยาที่หน้างานเลยครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆแฟนคลับช่องบ่าวโจ้ดีไซน์และแฟนคลับน้องต้นข้าวไปให้กำลังใจน้องด้วยกันเยอะๆนะครับ ไปเจอกันที่โคราชเด้อครับ
ไปเจอกันเยอะๆนะคะ เอาละค่ะ และก่อนจะจากกันในวันนี้ เรามีช่วงพิเศษส่งท้าย พลังใจจากบ่าวโจ้ดีไซน์
ครับผม เรื่องราวของน้องต้นข้าวในวันนี้สอนให้เรารู้ว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใครครับ
จากเด็กอายุ 13 ที่สู้ด้วยเสียง วันนี้ได้รับคำชมจากนักปั้นมือทอง และได้ยืนบนเวทีเดียวกับซุปเปอร์สตาร์
และเรื่องราวของคอนเสิร์ตดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร ก็สอนให้เรารู้ว่า โอกาสมีไว้สำหรับคนที่พร้อมเสมอครับ เวทีประกวดที่เขาไปตั้งตรงหน้าคุณ มันคือโอกาสคำถามคือ คุณพร้อมแล้วหรือยัง
จงอย่ากลัวที่จะฝัน แต่จงกลัวที่จะไม่ได้ลงมือทำ
ซ้อมเสียงของคุณไว้ครับ ขัดเกลาความสามารถของคุณไว้ เพราะคุณไม่รู้ว่าวันไหน โอกาสจะเดินมาเคาะประตูหน้าบ้านเหมือนงานนี้ครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live
และไออารยา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกความฝันค่ะ ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ